สวัสดีครับ ผมจีฮะ เจแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้เรามาพูดถึง เจ็ด เทพโจรสลัดในโลกของ One Piece ครับ มีความสำคัญยังไง เก่งแค่ไหน มีใครบ้าง ไปดูเลยครับ สำหรับในโลกของ One Piece นะครับ อย่างที่รู้กันครับว่าคือโจรสลัดเนี่ยในท้องทะเลมีเยอะมากๆเลยนะครับผมและคนที่ทำหน้าที่ปราบปรามนั่นก็คือรัฐบาลโลกครับผมอ่า รัฐบาลโลกนะครับดูแลทั้งบนบกและก็ในน้ำนะครับทำให้รัฐบาลโลกเนี่ยไม่สามารถมีกำลังที่จะดูแลครอบคลุมหมดนะครับ เพราะว่าอะไรบนบกเนี่ยอาณาจักรก็ต้องดูแลใช่ไหมฮะ อาณาจักรรบกันสงครามกลางเมือง รัฐบาลโลกดูแลหมดนะแถมจะมีโจรสลัดในทะเลอีกโอ้โห ก็เลยทำให้รัฐบาลโลกเนี่ยได้ก่อตั้งระบบเจ็ดเทพโจรสลัดขึ้นมาครับเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วมันคืออะไรล่ะก็คือรัฐบาลโลกเนี่ยทำข้อตกลงกับกลุ่มโจรสลัดกลุ่มหนึ่งครับ โดยมีข้อแลกเปลี่ยนว่ารัฐบาลโลกเรียกใช้ให้ไปทำอะไรต้องไปแลกกับอิสระคุณจะเป็นโจรสลัดยังไงก็ได้ทำผิดกฎหมายอะไรก็ได้รัฐบาลไม่ยุ่งอ่ารัฐบาลโลกไม่ยุ่งนะครับนี่คือข้อตกลงกันนะครับผมซึ่งคนที่จะมาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดเนี่ยก็ต้องเก่งมากๆนะฮะอ่า เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเจ็ดเทพโจรสลัดมีใครกันบ้างครับผมเริ่มกันที่กลุ่มโจรสลัดคูจาหรือว่าโบอาแฮนค็อกนั่นเองครับผมโบอาแฮนค็อกอายุ สามสิบเอ็ด ปีความสูงเนี่ยคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดเซนติเมตรนะอดีตค่าหัวประมาณ แปดสิบ ล้านเบลลี่ก่อนเข้าเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับอาศัยอยู่ที่เกาะอเมซอนลิลลี่นะเป็นกลุ่มโจรสลัดที่มีผู้หญิงล้วนเออโดยตอนเด็กนะครับโบอาแฮนค็อกเนี่ยเคยถูกลักพาตัว ขายเป็นทาสให้กับมังกรฟ้านะแล้วก็บังคับกินผลปีศาจด้วยนะครับผมโบอาแฮนค็อกกินผลปีศาจผลเมโรเมโรนะผลลุ่มหลงนะครับถ้าใครหลงเสน่ห์แฮนค็อกเนี่ยก็จะกลายเป็นหินนั่นเองครับ สัญลักษณ์ของแฮนค็อกจะเป็นงูนะครับจะเห็นได้ว่าจะมีงูอยู่ด้วยตลอดตัวนี้ชื่อว่าซาลอมนะครับเป็นงูที่มีพิษร้ายแรงที่สุดในโลกนะครับผม อย่างที่บอกครับว่าโบอาแฮนค็อกถูกจับขายเป็นทาสตอนเด็กใช่ไหมแล้วก็ไทเกอร์ฟิชเซอร์เนี่ยก็ได้บุกเมเนจัวแล้วก็ช่วยทุกคนที่เป็นทาสออกมาได้โบอาก็หนีออกมาได้นะครับหนีออกมามาเจอยายเมียวนะฮะ แล้วก็ยายเมียวเนี่ยก็ได้พากลับเกาะอเมซอนลิลลี่แล้วก็ได้กลายเป็น จักรพรรดินีที่เกาะนั้นนะครับผมซึ่งโบอาแฮนค็อกเนี่ยก็ได้ต่อสู้กับทหารเรือเยอะมากๆนะครับเนื่องจากว่าเขาเกลียดทหารเรือเกลียดเผ่ามังกรฟ้านะครับแฮนค็อกคือเก่งมากครับทหารเรือที่ล้มตายเยอะมากๆเหมือนกันแต่ว่า กลุ่มโจรสลัดคูจาเนี่ยก็บาดเจ็บเหมือนกันทำให้แฮนค็อกเนี่ยต้องรักษาเสถียรภาพของเกาะอเมซอนลิลลี่จึงได้เข้าร่วมกับเจ็ดเทพโจรสลัดแลกกับทหารเรือห้ามมายุ่งแล้วก็ แฮนค็อกสามารถดูแล เกาะของตัวเองได้โดยไม่ถูกภัยคุกคามจากทหารเรือคือ win-win ทั้งคู่แฮนค็อกเลยต้องจำใจเข้าร่วมนั่นเองครับ เอาละครับสำหรับตัวต่อไปนั่นคือจูราคิวมิฮอคหรือว่าชายตาเหี่ยวของเรานั่นเองครับนักดาบที่เก่งที่สุดในโลกวันพีซนะครับ สำหรับมิฮอคตาเหี่ยวนะครับอายุ สี่สิบสาม ปีนะฮะสูงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนติเมตรครับ มิฮอคอาศัยอยู่อาณาจักรร้างนะครับก็มี ลิงอ่ะบาบูนนะครับอ่าจะสังเกตได้ว่ามีลิงบาบูนแล้วตอนหลังก็จะมีเฟโรน่ามาอยู่ด้วยที่คูมาส่งมานั่นเองครับตาเหี่ยวเนี่ยเมื่อก่อนนะครับไปดวลดาบกับผมแดงตลอดนะครับ แล้วก็ จะเป็นศัตรูก็ไม่ใช่คู่แข่งด้วยเป็นเพื่อนด้วยพวกนี้ชอบแบบกงเล่ากันอ่ะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงนะครับผมแล้วก็ตอนหลังนะครับมิฮอคเนี่ยก็ได้เป็นอาจารย์ของโซโลด้วยนะอ่า ข้อมูลระดับพลังของมิฮอคไม่ต้องพูดถึงครับอยู่ระดับต้นๆของเรื่องวันพีซแน่นอนนะแต่ว่ายังไม่มีฉากรายละเอียดเกี่ยวกับมิฮอคออกมามากนักนะครับก็แฟนๆเนี่ยก็ตั้งตารออยู่ตัวละครนี้เนี่ยถือได้ว่า ได้รับกระแสนิยมแบบแฟนๆวันพีซแบบเยอะมากๆครับสำหรับมิฮอคคือมันเท่อะเท่จริงมิฮอคอะ ต่อไปก็เป็นเดอะฟามิงโก้นะฮะอายุ สามสิบเก้า ปีสูง สามร้อยห้าเซนติเมตรนะครับเคยเป็นเผ่ามังกรฟ้าด้วยนะกินผลปีศาจอิตะอิตะนะครับผมผลเส้นด้ายนั่นเองครับ ตัวโจ๊กเกอร์เนี่ยเส้นใหญ่มากๆเลยนะครับผมสามารถเรียกใช้ ซี พี ศูนย์ ได้ด้วยนะโอ้โหเพราะว่าเขากุมความลับเกี่ยวกับรัฐบาลโลกเอาไว้นะครับสำหรับมังโก้นะ ซึ่งอาชีพเสริมของเขานอกจากจะเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดแล้วเนี่ยก็ยังเป็นพ่อค้าของเถื่อนค้าอาวุธนะครับค้าคนด้วยนะคือฟามิงโก้เนี่ยคือความฝันของมิงโก้เนี่ย ต้องการจะ control โลกไว้อะด้วยตัวมือของเขาเองเขาไม่ได้เก่งที่สุดนะแต่เขาสามารถ control ให้โลกเดินตามทิศทางที่เขาอยากจะทำได้เออก็คือแบบเป็นตัวกลางเชื่อมอะ เอออะไรประมาณเนี้ยมังมิงโก้อะคือเท่มากๆเลยนะผมชอบนะ จินเบนะฮะจินเบเป็นมนุษย์เงือกนะครับอดีตค่าหัวสองร้อยห้าสิบล้านเบลลี่นะครับก่อนเข้าเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับจินเบเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยอยู่กลุ่มโจรสลัดไทโยนะกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์เป็นกลุ่มเงือกนะครับลูกพี่คือ ไทเกอร์ฟิเซอร์นั่นเองนะครับก็คือคนที่ช่วย แฮนค็อกนั่นแหละเออคนเดียวกันหลังจากที่ไทเกอร์เสียชีวิตลงครับ จินเบเนี่ยก็ได้ขึ้นเป็นกัปตันแทนนะเนื่องด้วยจินเบเนี่ยต้องการรักษาเสถียรภาพของเกาะเงือกนะครับแล้วก็มนุษย์เงือกด้วยเนี่ยจึงจำใจต้องเข้าเจ็ดเทพโจรสลัดช่วยอารอนด้วยเออนะครับ จินเบเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับหนวดขาวนะครับเนื่องจากว่าหนวดขาวเนี่ยเขาประกาศว่าเกาะเงือกอยู่ในอาณาเขตเขานะครับทำให้ไม่มีใครมาโจมตี จินเบเลยนับถือจะเห็นได้ว่าตอนที่สงครามมารีฟอร์ดนะครับคือรัฐบาลโลกจะสู้กับหนวดขาวเห็นไหมจินเบก็ไม่ได้เข้าร่วมเพราะว่าเขานับถือหนวดขาวนั่นเองครับต่อมาหลังจากที่หนวดขาวเสียชีวิตลงนะครับจินเบก็ได้ไปขอให้บิ๊กมัมคุ้มครองเกาะนั่นเองครับจนสุดท้ายก็ได้ลาออกแล้วก็เข้าร่วมกับลูฟี่นั่นเองครับอืม และตัวต่อไปคือบาโลมิวคุมะนะครับ นี่ตัวหมีตัวนี้นั่นเองครับ คุมะนะครับ อายุ สี่สิบห้า ปีครับ ส่วนสูง หกร้อยแปดสิบเก้า เซนติเมตรครับ อดีตค่าหัว สองร้อยเก้าสิบหก เบรี่ฮะ คุมะเนี่ยกินผลปุ่มเนื้อเข้าไปนะ สามารถบีบอัดอากาศ แล้วก็เหมือนระเบิดอัดอากาศรุนแรงอ่ะ อ่า แล้วก็สามารถดึงความ เหนื่อยล้าความเจ็บปวดของร่างกายได้ออกมาได้ เขาเป็นไซบอร์กนะ อ่า จริงๆคุมะเนี่ยเคยเป็น king ในอาณาจักรหนึ่งเลยนะ เออ แล้วก็มีความสัมพันธ์เกี่ยวกับโบนี่ด้วยนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เปิดเผยนะครับ แล้วก็ ข้อมูลของคุมะเนี่ยก็คือก่อนหน้าเนี่ยเขาอยู่คณะปฏิวัตินะครับ กับดากอนซาโปอะไรพวกเนี้ย ด้วยเหตุผลบางอย่างนะครับ ทำให้เขาต้องเข้าร่วมเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับผม แล้วก็เป็นไซบอร์กต้นแบบของอาวุธชีวภาพนั่นเองครับ ก็คือตัวนี้ อ่า คุมะเนี่ยเป็นคนที่มีบุญคุณกับ กลุ่มหมวกฟางมากๆนะ คือเขาช่วยหมวกฟางนะก่อนที่จะเข้าโลกใหม่ ไม่งั้นหมวกฟางเละแน่นอนครับผม คอกโคไดฮะ คอกโคไดอายุ สี่สิบหก ปีแล้วนะ สูง สองร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตรครับ อดีตค่าหัว แปดสิบเอ็ด ล้านเบลลี่นะครับ กินผลปีศาจสุนะสุนะเข้าไปคือผลทรายนั่นเองครับ คอกโคไดเนี่ยเขาได้สร้างองค์กรลับเรียกว่าบาร็อกเวิร์นขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะครอบครองอาณาจักรของบีบี้นะฮะ วางแผนแนวสไตล์เดียวกับฟาบิงโก้เลยนะครับ จะเห็นได้ว่าสงครามมาริฟอร์ดเนี่ย ฟาบิงโก้ก็ชักชวนคอกโคไดมาเป็นพวกด้วยนะ เพราะว่าแนวคิดเขาคล้ายๆกันนะครับ แต่อย่างว่าคอกโคไดเขาติดนะ เขาไม่ เขาไม่ยอมเป็นลูกน้องใครนะครับผม อ่า ขนาดตอนที่แพ้ลูฟี่อ่ะ แล้วก็ถูกไปจับไปขังคุกใช่ไหมครับผม ลูกน้องตามไปช่วย ช่วยได้ด้วยนะ คือจะหนีก็หนีได้ คอกโคไดไม่หนี ก็ติดอ่ะ เออ โอ้โห เออ ซึ่งตอนหลังก็มีบทนะครับ ก็คิดว่าในอนาคตก็น่าจะมีบทเหมือนกันสำหรับคอกโคไดนะ เก็กโคโมเรียนะครับ โมเรียเนี่ยอายุ สี่สิบแปด ปีฮะ สูง หกร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรนะครับ อดีตค่าหัว อ่า สามร้อยยี่สิบ เบรี่นะฮะ มีผลปีศาจคาเงะคาเงะหรือผลเงานั่นเองครับ สำหรับเก็กโคโมเรียเนี่ยผมก็ชอบนะครับ คือเนื้อเรื่องเขาอ่ะมันมี story มากๆเลยนะ คือโมเรียเนี่ยเมื่อก่อนไปสู้กับไคโดเลยนะ <laughs> ไม่ธรรมดานะครับ แล้วก็เพื่อนโดนฆ่าตายหมดนะครับ ทำให้เขาแบบใจสลายอ่ะ แล้วก็ เลือกลูกน้องเป็นซอมบี้ เพราะว่าโดนฆ่าก็ไม่ได้เสียหายอะไร เขาเป็นคนรักลูกน้องมากๆนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวถ้ามีเวลาผมจะทำกลุ่มโจรสลัดของ เก็กโคโมเรียมาเล่าให้ฟัง แล้วก็ตอนหลังก็เข้าร่วมสงครามมาริฟอร์ดด้วย แล้วก็ ถูกมิงโก้กำจัด นะครับ แต่ว่าก็หนีได้นะสำหรับเก็กโคโมเรียนะครับ เขาเก่งนะ เขา เขาเก่งนะ เขาไม่ได้แบบ แต่ พอสู้กับลูฟี่อ่ะ คือเขาไม่ได้ซ้อมแล้วไง เขาไม่ได้ฟิตหุ่นแล้วไง เขาปล่อยเนื้อไปตัวเหมือนแบบ อะไรตายอยากหมดไฟอ่ะ เหมือนเขาหมดไฟอ่ะ ก็เลยดูเหมือนอ่อนแอลง แต่จริงๆเมื่อก่อนเขาเก่งมากครับ โอเค ต่อไปครับ ก็คือ ยุคแรกครบหมดแล้วนะ ยุคต่อมาก็จะเป็นหลังจากที่คอกโคไดพ่ายแพ้ใช่ไหม ก็มีหนวดดำเข้ามาแทนครับ หนวดดำเนี่ยเป็นลูกน้องหนวดขาวมาก่อนนะครับผมก็วางแผนแล้วก็หนีออกมา เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนะครับ เขานี่แข็งแกร่งมากๆ ฉลาดแข็งแกร่ง ก็มีพลังผลสั่นไหวแล้วก็ความมืดนะ เขาเก่งมากๆครับผม ตอนนี้เป็นสี่จักรพรรดิแล้วครับ ก็คนต่อมาที่มาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดก็คือตัวตลกบาร์กี้นั่นเองฮะ โอ้โห โปรไฟล์โคตรดีแต่ว่า <laughs> ฝีมือจริงๆไม่ได้เก่งเท่าไหร่นะครับ บาร์กี้นะครับที่ได้เป็นเจ็ดเทพโจรสลัดนึกว่า เนื่องจากว่าเป็นเพื่อนของผมแดงสี่จักรพรรดิเคยอยู่โจรสลัดโกดีโรเจอร์เป็นไง โอ้โห แค่นี้ก็เป็นเจ็ดเทพแล้ว แต่ฝีมือจริงๆเขาไม่ได้เก่งนะครับ แต่เขาโชคดีนะครับ ส่วนลูกน้องที่มาเข้าร่วมเนี่ยก็มีแต่คนเก่งๆ ไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์ทรีหรือว่าอารูบิด้าอ่าเขาทำให้กลุ่มเขาเก่งขึ้นมา เอาตัวรอดได้ บวกกับความโชคดีของเขานั่นเองครับ และคนสุดท้ายที่เข้ามาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดก็คือทอฟก้าลอนั่นเองครับ อ่า คนนี้เนี่ยก็เป็น rookie รุ่นเดียวกับหมวกฟางนะ เขาก็เป็นเจ็ดเทพเนี่ย เพราะว่าเขาวางแผนเหมือนกัน เดินเกมไปโค่นล้มเดอะฟลามิงโก้นั่นเองครับ และคนสุดท้ายที่มาเป็นเจ็ดเทพโจรสลัดก็คือ วีโวนะครับ ตัวนี้ที่เขาอ้างว่าเป็นลูกของหนวดขาวอ่ะ อ่า แต่ว่า โมเดลของ วีโวเนี่ยยังยังไม่ได้ทำออกมานะสำหรับของเมซิโตแต่พวกงานเรซินอะไรเนี่ยมีละ ผมก็เลยไม่ได้มาโชว์นะครับผม อ่า เป็นไงครับ เอาละครับก็ครบไปเรียบร้อยนะครับ เกี่ยวกับ เจ็ด เทพโจรสลัดในโลกวันพีชนะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ช่อง Just Toy ด้วยนะฮะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ